กราบสวัสดียามเช้าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็มี ข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับฟัง ก่อนที่จะไปทำงานหรือว่ากำลังอยู่ระหว่างการเดินทาง หรือกำลังทำงานอยู่นะครับ งานมันก็มีหลายอาชีพที่สามารถทำไปแล้วก็ชมหรือว่าฟังไปด้วยนะครับ ผมไปกันที่สถิติการติดเชื้อก่อนนะครับ ตัวเลขของไทยเนี่ยทรงมา หลายสัปดาห์ติดต่อกันนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็187นะฮะติดจาก มาตรการเฝ้าระวังทั่วทั้งประเทศเนี่ย61แล้วก็มีการตรวจเชิงรุกอีก100กว่า นะครับ แต่ว่าที่น่าตกใจก็คือที่สมุทรสาครจริงๆไม่อยากใช้คำว่าน่าตกใจเพราะ ตรวจเยอะก็เจอเยอะ941นะฮะที่สมุทรสาครส่วนใหญ่เป็นแรงงานพม่าที่สมุทรสาครเนี่ยนะครับหลายแสนคนนะครับมันก็ต้องใช้เวลาไม่สามารถที่จะตรวจ ได้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันสองวันแน่นอนนะครับเขาตรวจไป10,000คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ย ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งแพทย์ทหารทั้งแพทย์สาธารณสุขเนี่ยนะครับ และบุคลากรต่างๆไปที่สมุทรสาครนะครับเพื่อตรวจเชิงรุกเนี่ย วันละหมื่นนะประมาณวันละหมื่น ตรวจไปหมื่นเจอมา941ก็หมายความว่า สถิติการติดเชื้อที่สมุทรสาครในพื้นที่เสี่ยงนะ ไม่ได้หมายความว่าสมุทรสาครทุกตารางนิ้ว จะอยู่ประมาณ 9-10% 100 คนจะเจอสัก9 คน 10 คน 1,000ก็เจอประมาณ 90 ถึง 100 10,000ก็เจอ 900 ถึง 1,000 นะครับ นี่คือโลกความเป็นจริงนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับในการตรวจเพื่อที่จะ ตรวจแล้วก็เอาไปรักษา เพื่อให้สมุทรสาครนั้นและจังหวัดอื่นๆเนี่ย เราปลอดจากโควิดอย่างแท้จริง ไม่ใช่ปลอดจากโควิดเพราะหาไม่เจอแต่ต้องปลอด เพราะมันไม่มีจริงๆไม่ใช่ปลอดเพราะไม่ตรวจมันต้องปลอดเพราะว่าตรวจอย่างแข็งขัน แล้วก็เข้มข้น เข้าใจว่าวันนี้การแถลงข่าวโดยสบคช่วงบ่ายผู้ติดเชื้ออาจจะไปเป็นพันเลยนะครับ เพราะก็คือรวมยอดนี่แหละ941ของสมุทรสาคร รวม941ของสมุทรสาครเข้าไปด้วย นะฮะ พูดถึงสมุทรสาครที่ อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับก็คืออาการของท่านผู้ว่าวีรศักดิ์ เมื่อวานนี้คุณหมอที่ศิริราชนะครับคือตอนนี้ผู้ว่าพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ย ก็พูดถึงขนาดที่ว่าต้องมีการเจาะคอนะครับต้องมีการเจาะคอเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณอนุทินก็เพิ่งโพสต์ บอกว่าพี่ต้องสู้ให้ชนะ อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็คุณหมอเคยพูดออกมาแล้วนะครับว่าน่าจะมีผลกระทบต่อสมองด้วย เพราะว่าอายุก็เยอะแล้วก็มีโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองอยู่แล้ว แล้วก็ต้อง รักษาตัวเป็นระยะเวลานาน นะเป็นระยะเวลานาน อันนี้เรื่องของสถิติก่อนนะครับ หลายจังหวัดไม่มีผู้ติดเชื้อมาหลายวันแล้วนะครับก็เริ่มคลายล็อก ตอนนี้ทั้งเรื่องโรงเรียน กำลังพิจารณาคลายล็อกกันหลายพื้นที่ทั้งเรื่องร้านอาหารร้านนงร้านนวด นะครับ เริ่มเข้าสู่มาตรการคลายล็อกนะครับในหลายๆจังหวัดก็ รอติดตามแล้วกันนะรอติดตามก็คือตัวเลขที่มันถล่มกันแบบโอ้โหหนักหนาสาหัสนี่ก็คือสมุทรสาครนะครับ วันนี้ก็เป็นพันนะตอนที่สบคจะแถลงก็ไม่ต้องตกใจครับทำไปอะดีอยู่แล้วนะ อันนี้เรื่องของ ผู้ติดเชื้อเรื่องวัคซีนนะครับ เราสั่งซื้อแอสตราเซเนกาเข้ามาล็อตแรกได้เร็วขึ้นนะครับ 50,000 โดส เป้าหมายเริ่มฉีดได้ วันวาเลนไทน์นี้นะครับ14 กุมภาพันธ์กำหนดการเบื้องต้นประเทศไทยจะเริ่มฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ยี่ห้อแอสตราเซเนกาของอังกฤษนะ ของอังกฤษ เป็นการพัฒนาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ร่วมกับบริษัทนี่แหละครับแอสตราเซเนกา เราซื้อวัคซีนของแอสตราเซเนกาใน2แบบนะ แบบที่1ก็คือซื้อมาเลยแบบที่2ก็คือเอามาผลิตในประเทศไทยนะครับไอ้ผลิตในประเทศไทยกว่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางปีนะครับแต่ที่จะซื้อเลยเนี่ยก็คือ วันที่14 กุมภาจะเริ่มฉีดแล้ว และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับวันนี้ก็ปลายเดือนแล้ว นะครับอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ บ้านเราก็เริ่มฉีดแล้วแอสตราเซเนกาเสร็จเดี๋ยวก็จะมี ชิโนแวคไบโอเทคของจีนเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องวัคซีนนะครับ ก็ต้องตรวจสอบแต่ว่า ต่างประเทศเขาก็ฉีดกันหมดแล้วนะ ส่วนเรื่องของมาตรการเยียวยาอ้าวอันนี้สำคัญ วันนี้มีกลุ่มคนแรงงานนะครับเดินทางไปที่ ทำเนียบรัฐบาล เพื่อเรียกร้องนะให้คนมาตรา 33 คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยบอกว่าวันนี้จะเอาข้อเสนอลดการจ่ายเงินสมทบ เหลือ 0.5 นะครับ อันนี้คือสิ่งที่คนมาตรา 33 เนี่ยจะต้องลุ้น เพราะว่ามันไม่มีวี่แววว่าครม.เนี่ยจะจ่ายให้กับคนมาตรา 33 3,500 บาท2เดือน 7,000 เหมือนกับคนกลุ่มอื่นๆแต่คุณสุชาติจะขอให้จ่ายเงินสมทบลงเหลือ 0.5 นะครับ คือทุกวันนี้บางคนจ่าย500บางคนจ่าย600บางคนจ่ายไม่เกิน750เนี่ย ถ้าจ่ายลงเหลือ 0.5 เนี่ยก็ไม่กี่บาทไม่ถึงไม่กี่สิบบาทนะครับไม่น่าจะเกิน 4-50 ซะด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าช่วยแต่ละคนเนี่ยเดือนละหลายร้อยอยู่เหมือนกัน5 6 700เนี่ยขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นของมาตรา33นะ ที่รอฟังวันนี้ นอกจากนั้นในที่ประชุมครม.วันนี้เนี่ยจะเอามาตรการเรื่องภาษีนะ ทั้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีนิติบุคคลภาษีที่ดินภาษีสิ่งปลูกสร้าง คลอดออกมาเป็นมาตรการด้วยนะครับวันนี้จะมีมาตรการใหม่นะฮะ จะตรงใจใครหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ส่วน โครงการเราชนะที่อนุมัติไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วคนก็ ต้องการเงินสดเนี่ย พูดคำเดียวเลยนะครับ รอ big surprise ถ้ามีนะ คือถ้ามีก็ต้องบอกว่าเป็น big surprise เพราะตั้งแต่ที่ออกมาตรการเราชนะที่บอกว่าจะให้สมัครเท่านั้นไม่ให้เงินสดเนี่ยคนก็ต้องการเงินสด ก็อยากให้พลเอกประยุทธ์ฟังประชาชน ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์คุณอาคมก็เงียบไป คุณสุพัฒนพงศ์ก็เงียบไป พลเอกประยุทธ์ก็เงียบไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังใจว่าไอ้ที่เงียบๆกันไปเนี่ยนะครับ จะเซอร์ไพรส์ให้กับพี่น้องประชาชน แก้ไขมติของตนเองสักหน่อยเพราะว่า คุณจะฟังเสียงคน30กว่าล้านเนี่ยหรือว่าจะฟังเสียงคนแค่4คนในห้องประชุม อย่าคิดว่าเราถูกที่สุดอย่าคิดว่าเราดีที่สุดมาตรการเยียวยามันไม่ใช่มาตรการถูกหรือผิด มันคือทำตามเสียงเรียกร้องแล้วท่านมีเงินหรือเปล่าถูกไหมฮะก็แค่นั้นเอง คือเมื่อวานนี้มันมีข่าว ว่ารัฐบาลจะออกพันธบัตรเราชนะ <laughs> พันธบัตรเราชนะคนก็ไปตั้งชื่อกัน เพื่อที่จะกู้เงิน 60,000 ล้าน หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยกู้อีกแล้วเหรอ กู้อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่หรอกครับคือผมอธิบายแบบนี้รัฐบาลเนี่ยเขาออกพรก.กู้เงินมาเนี่ย1 ล้านล้าน เพื่อสู้กับโควิดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้กู้ทีเดียวล้านล้าน เขาออกพรก.ล้านล้านแล้วเขาทยอยกู้ ไอ้ 60,000 ล้านที่ว่าเนี่ยก็อยู่ในนั้นแหละ นะครับไม่ได้ไปกู้อีก 60,000 ล้าน ทีนี้ต้องเข้าใจว่าเวลากู้เงินเนี่ย มันแบ่งออกเป็น2อันก็คือกู้ในประเทศหรือจะกู้ต่างประเทศ นึกออกไหมครับจะกู้ในหรือกู้ต่างประเทศ วิธีการกู้ต่างประเทศก็มีหลายแบบวิธีการกู้ในประเทศก็มีหลายแบบ แต่แบบที่รัฐบาลเลือก 60,000 ล้านในการออกพันธบัตรเนี่ย ก็คือรัฐบาลจะออกพันธบัตรมา ให้ประชาชนไปซื้อ คนที่มีตังค์อะว่าง่ายๆโดยจะให้ดอกเบี้ยเนี่ย โดยจะให้ดอกเบี้ย2แบบ ที่ผมพูดแบบสรุปนะถ้าคุณผู้ชมมีตังค์ก็ไปซื้อได้ ก็คือพันธบัตรอายุ10ปีเนี่ยเขาให้ดอกเบี้ย 2.5 พันธบัตรอายุ5ปีเนี่ยเขาให้ดอกเบี้ย 2% อันนี้เอาหลักนะมันมีรายละเอียดของมันอยู่ ยกตัวอย่างเช่น สมมติคุณผู้ชมไปซื้อ เอาไว้เท่าไหร่ดีอะล้านหนึ่งอ่ะถ้าคุณผู้ชมมีตังค์นะ คุณผู้ชมมีตังค์ไปซื้อล้านหนึ่งเนี่ย คุณผู้ชมก็ เอาล้านเนี่ยคูณ 2% นะ ก็ตกเป็นเงินเท่าไหร่ 20,000 20,000 คุณผู้ชมก็ได้ดอกปีละ 20,000 นึกออกไหมครับ5ปีคุณผู้ชมก็ได้ดอก100,000อ่ะ เอาเงินล้านไปซื้อ นะแต่เข้าใจว่าเขาให้ซื้อไม่เกิน5ล้านอ่ะ แต่ถ้า10ปีก็คูณดอก 2.5 อันนี้เขาเรียกกู้เงินประชาชน รัฐบาลออกพันธบัตรมาประชาชนก็ไปซื้อ รัฐบาลก็มีหน้าที่จ่ายดอกให้กับประชาชน ดอกก็จะมีแบบ 2% กับ 2.5% เยอะกว่าเงินฝาก คือคนที่มีเงินประมาณ สมมติว่า คนที่มีตังค์อ่ะสัก5ล้านอ่ะเขาให้เพดานสูงสุด5ล้าน ปีหนึ่งอ่ะได้ดอก100,000อ่ะ เข้าใจยังปีหนึ่งได้ดอก100,000 5ปีก็ได้ดอก500,000คือบางคนมีตังค์5ล้านไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ฝากกินดอกกับรัฐไอ้กินดอกกับธนาคารเฉยๆมันก็น้อยกว่าไงเขาก็จะเอาเขาตรงเนี้ยไปซื้อรัฐบาลก็จ่ายดอกให้กับประชาชนคนเนี้ย อันนี้คือความหมายของคำว่ากู้เงินโดยการออกพันธบัตร นะ คือหลายคนเห็นข่าวว่าเฮ้ยกู้ 60,000 ล้าน 60,000 ล้านนะครับมันก็อยู่ในล้านล้านนั่นแหละ นะ คนรวยอ่ะสมมติคุณมีคุณผู้ชมมีตังค์ในบัญชี5ล้านน่ะฝากได้ ปีเท่าไหร่เจียวดอกเบี้ยแต่ถ้าไปซื้อพันธบัตรเนี้ย ก็ปีละแสน นะ ดอกอ่ะเงิน5ล้านเนี่ย ก็ตกเดือนละ 8-9 พันให้เงินทำงานอะไรแบบนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้รอครม.นะครับ คุณผู้ชมบอกว่าไม่กล้าซื้อมี100ก็ซื้อได้นะครับ100 บาทเขาก็ขายแต่มันอาจจะได้ดอกน้อยหน่อย นะครับ มีพันก็ซื้อได้นะเดี๋ยวรู้สึกว่าจะเปิดเดือนกุมภานี่แหละเดี๋ยวไงผมอัปเดตให้ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะเดี๋ยวผมรอมติครม.วันนี้ดีกว่า แล้วพอมีมติครม.ออกมาเนี่ยผมจะรีบรายงานสดเลยรอฟังแล้วกันนะครับรอฟัง ตอนนี้ยังไม่อยากพูดอะไรมากนะครับอยากลุ้นไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมนะครับ โอเคนะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ